มาเบิ่งกันจ้าวิธีทอดไข่เฮ็ดไข่ออมเล็ตสไตล์ฝรั่งนะจ้ะแค่ยกกระทะ เฮาก็ได้ไข่สวยๆงามๆแบบน่ากินแล้วนะจ้ะมาเบิ่งกันเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดง่ายๆมือใหม่ก็เฮ็ดได้จ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ด ทอดไข่ออมเล็ตนะจ๊ะแต่ว่าคนไทยก็กินได้คือกันแซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง พิมพ์ก็สิมีไข่2ฟองนะจ๊ะแล้วก็สิมีหอมหัวใหญ่หั่นเป็นลูกเต๋า1ช้อนโต๊ะแล้วก็ใบหอมนะจ๊ะ1ช้อนโต๊ะแล้วก็ นมจืด1ช้อนโต๊ะแล้วก็พริกแดงมื้อนี้พิมพ์สิใส่เป็นพริกแดงหวานนะจ๊ะ1ช้อนโต๊ะผู้ใดสิใส่เป็นบักเขือเทศก็ได้เนาะจ๊ะถ้าใส่เป็นบักเขือเทศเฮาก็เอาแต่ เนื้อมันเนาะจ้ะบ่ต้องเอาไส้ทางในมันเนาะจ้ะเพราะว่ามันสิแฉะเวลาเราทอดไข่ออกมามันสิ แฉะเนาะจ้ะแล้วพิมพ์ก็สิใส่เกลือประมาณ2หยิบมือน้อยๆเนาะจ้ะ อันนี้ใส่ตามใจชอบแล้วก็พริกไทย ปลายช้อนชานะจ๊ะแล้วก็สิมีบัตเตอร์หรือว่าเนยเนาะจ้ะสำหรับทอดพิมพ์สิใส่ ครึ่งช้อนโต๊ะเดี๋ยวเราไปลงมือเฮ็ดนำกันจ้ะตั้งกระทะ เปิดไฟกลางแล้วเราก็สิ ตีไข่ที่เราเตรียมไว้ก่อนเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็สิใส่พริก ลงไปจ้ะ ใส่นม ใบหอมที่เรามีอยู่จ้ะ พริกไทยเกลือ คนผสมให้เข้ากันดีจ้ะ ส่วนผู้ใดชอบแฮมชอบชีสก็มีก็ใส่ได้เนาะจ้ะ บ่เป็นหยังจ้ะ ตามใจคนกิน อันนี้พิมพ์มื้อนี้มีแค่นี้ก็สิเฮ็ดแค่นี้เนาะจ้ะ ใส่เนยลงไปในกระทะ ครึ่งช้อนโต๊ะเนาะจ้ะกะประมาณเอาจ้ะ ละลายเนย
ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะจ้ะ
ให้ละลายดีจ้ะ แล้วก็ เอาหอม ที่เราเตรียมไว้เนาะจ้ะใส่ลงไปผัด ให้หอมจักหน่อยจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอาไข่ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงเลยจ้ะ คนไวๆนะจ้ะ แล้วก็ ยู่ไปรวมกันในทางเดียวกันนะจ๊ะ แค่ยก แค่นี้นะจ๊ะ ดันยกดันยกนะจ๊ะ ดันไปนะจ๊ะ เราก็สิค่อยเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะไปเรื่อยดันไปดันขึ้นไปสูงๆเนาะจ้ะใส่เป็นกระทะเทฟลอนนะจ๊ะพี่น้อง ยู่ไปดันไปยู่ไป เราสิยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ จนกว่าไข่เราสิเซ็ตโตลงมาจ้ะ ยู่ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากเรายู่ไปดันไปได้ระยะหนึ่งไข่เราก็เริ่มเซ็ตโตเนาะจ้ะเราก็สิค่อยๆแคงลงคว่ำลงด้านนั้นมาด้านนี้เนาะจ้ะ ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ พิมพ์บ่แม่นมืออาชีพเด้อจ้ะ มาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เฮ็ดแบบ บ่ยากจนเกินไปเนาะจ้ะ จ้ะอันนี้เราเฮ็ดแบบง่ายๆเนาะจ้ะ แค่นี้เราก็ได้แล้วเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็สิเอาใส่จานเลยจ้ะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ทอดไข่เอาออมเล็ต เฮ็ดกินอยู่บ้านง่ายๆเนาะจ้ะเราบ่ต้องสั่นกระทะคือแบบเชฟมืออาชีพเนาะจ้ะแต่เราก็ต้องใช้กระทะเทฟลอนสิง่ายกว่านะจ๊ะ
มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะคลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามพิมพ์ไว้เด้อจ้ะกดกระดิ่งไว้พร้อมเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพิมพ์เนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า